ต่อไปเป็นขบวนพาเหรดของคณะสีม่วง เริ่มจับเวลาครับ
รูปโฉมงดงาม คุณธรรมสูงส่ง พละกำลังล้นเหลือ สติปัญญาล้ำเลิศ นักรบผู้ยิ่งใหญ่
โอมขอให้ชายผู้มีความพร้อมทั้งห้าประการนำมาเป็นสามีของข้าในกาลหน้าด้วยเถิด
สิ้นคำขอนางก็ได้ลงมากำเนิดเป็นนางธรปตี นมัสเต พวกเราคณะสีม่วงจากตึกคุณหญิงรามกันตารัตน์ยินดีต้อนรับทุกท่านมาเป็นส่วนหนึ่งของมหากาพย์มหาภารตะ
ณแคว้นปัญจาบธรปตีได้ลงมาเกิดเป็นหญิงสาวผู้มีหน้าตาสละสลวยพินิจดูแล้วคล้ายเทพธิดาบนชั้นสวรรค์ครั้นได้ฤกษ์แต่งงานบิดาก็ได้จัดพิธีสุนทรเลือกคู่ให้โดยการประลองธนู
ณ ลานประลองธนูธรปตีกวาดตามองไปจนสิ้นสุดลานกว้างจนเมื่อดวงตาเคลื่อนไปบรรจบกับอรชุน
นี่แหละคนที่ข้าใฝ่ฝันถึง
คำร่วมสาบานในปางก่อนของห้าพี่น้องยังคงกึกก้องปริญญาให้ชาติหน้าชาติใดภราดรภาพของเราจะคงอยู่และจะสืบไปเป็นนิจนิรันดร์เป็นคำมั่นสัญญาในการแบ่งสรรจะแบ่งกันในทุกสิ่ง พวกข้าขอสาบานว่าจะใช้ความรักทั้งหมดที่ข้ามีเพื่อปกป้องเจ้าด้วยชีวิต
หม่อมฉันก็ขอสาบานว่าจะเป็นภรรยาที่ดีของพวกท่านตลอดไปเพคะ
Music มา
Music มา
เพลงอันนี้ของไอ้นี่ เออทำไม ชุดนั้นนี่คือลายใหญ่มากเลยนะ แต่ว่ามันแก่มันเต้นยากมากนะเพลงเนี้ยเหนื่อยแบบเหนื่อยอ่ะ
เมื่อแรงอธิษฐานในชาติที่แล้วทั้งห้าประการของธรปตีกำเนิดเป็นสามีทั้งห้าพี่น้องของนางผู้มีทั้งคุณลักษณะและเอกลักษณ์ตัวตนของธาตุทั้งห้าธาตุ อรชุนผู้ยิ่งใหญ่ชื่อเสียงไกลทั่วปฐพีดังแสงดีวาลีมิเลือนหายจากโลกาอรชุนแห่งขบวนธาตุไฟผู้นำพาความเรื่องละอุให้ลุกโชติช่วงในเทศกาลแห่งแสงไฟดิวาลี
พิธีกังโฮลีเล่นสาดสีปัดโชคร้ายลมพัดทุกสูญหายดุจพีม้าปราบภัยรินพีม้าแห่งขบวนธาตุลมที่พัดมาพร้อมกับจุดเริ่มต้นของวสันตฤดูและเทศกาลโฮลี
อีกกลุ่มมะเทลาสงคารากระแสสินชำระล้างมลทินศัตรูสิ้นโดยนกุลนกุลแห่งขบวนท่าน้ำและเทศกาลกุมภเมลาที่ชำระล้างทาร้ายใสสะอาด
สาเทพเรื่องปัญญารักชายายิ่งปัทวีปีใหม่วัยสาถีขอจงมีสุขนิรันดร์สาเทพแห่งขบวนธาตุดินมาพร้อมกับความรื่นเริงแห่งการเริ่มต้นใหม่
ยุธิธีระ พระสวามีองค์สุดท้ายของนางธรปตี ผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรมและสันติสุขธาตุแห่งความสงบสุข
ทว่าโลกใบนี้ย่อมไม่มีสิ่งใดเที่ยง ความโลภของมนุษย์คือสัตว์ร้าย ในวันที่ยุธิธีระเลือกทุ่มทุกสิ่งไปเกมพนันก่อให้เกิดเป็นมหาสงครามครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปฐพี
จะไม่ได้ซื้อสแตนอะค่ะถ่ายคลิปแบบที่ สิบเอ็ดโมงเขามีเป็นวันเสาร์ที่มา
ธาตุทั้งห้ากล่าวคือไฟ น้ำ ลม ดิน และสันติสุข เป็นองค์ประกอบธาตุอันรวมกันเพื่อกำเนิดเป็นมนุษย์ สงครามเป็นเพียงเครื่องมือแสดงถึงความล้มเหลว เมื่อมนุษย์ถูกครอบงำโดยความโลภ โกรธ หลง กลายเป็นความคิดหดของสัตว์ร้าย ที่ท้ายที่สุด สิ่งที่หลงเหลือคือซากหายนะของความล้มเหลว
พวกเราคณะสีม่วง
ขออำลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้
แล้วพบกันใหม่ในวันที่เมล็ดพันธุ์แห่งความชอบธรรมและสันติสุขจะถูกจุติ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
หยุดจับเวลาครับ